สวัสดีค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ น้ำค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีเนาะค่ะ เป็นวันที่ 29 น่าจะวันที่ 29 เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็มาเจอกันเช้าๆจักหน่อยเนาะค่ะ ตอนนี้ 7 โมง 7 โมงเช้าเนาะค่ะ 7 โมงเช้า น้ำนี่ตื่นแต่โดนแล้วล่ะค่ะ น้ำตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งเนาะค่ะเนาะ ส่งคุณเหม่งไปทำงานแล้วก็น้ำก็เลยลวงรีดผ้าต่อเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเผื่อเพิ่นอยากมารับเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำรีดให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะ เผื่อเพิ่นอยากมารับ เพราะว่ามันจะมีเสื้อเชิ้ตเนาะค่ะเนาะ น้ำกำลังรีดพวกเสื้อเชิ้ตที่ใส่ไปแบบพวกทำงานจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องนอนนำเนาะค่ะ ก็จะมีเครื่องนอน เอาฟ้าวรีดฟ้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้มันคาราคาซัง รีดแต่เช้าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะ เสร็จจากรีดผ้าแล้วก็น้ำจะไปทาสีเรือนะคะ บ่แม่นไปทาสีเรือดอกค่ะ เขาเอิ้นว่าไปแลกเกอร์นั่นแหมค่ะ ทาแลกเกอร์ สามีน้ำสั่งไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าไปทาแลกเกอร์ให้แหน่จักสองสามรอบว่าซั่น น้ำก็จะ จักสิไปทาจักโมงพู้นล่ะค่ะ แลกเกอร์ต้องทาแล้วก็ต้องรอให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทาใหม่เนาะค่ะ รอให้มันแห้งดีๆเนาะค่ะ สามีบอก แล้วลูกๆน้ำเพิ่นก็อยากออกไปเล่นเนาะค่ะ มื้อนี้น้ำก็ว่าสิพาลูกๆออกไปเล่น เพราะว่าเฮ็ดแต่เวียกหลาย ลูกๆบ่ได้ออกไปเล่น เด็กน้อยเขาเจ้าปิดเทอมนะค่ะเด้อ ลูกๆน้ำปิดเทอมได้ 2 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ เปิดอีกเทื่อกะ อุ้ย อีก 2-3 เดือนพู้นล่ะค่ะ จั่งจะเปิดอีกเทื่อเนาะค่ะ น้ำจะบอกว่าผ้าเสื้อเชิ้ตบางผ้านี่รีดง่ายๆเด้อค่ะ บางผ้านี่ก็รีดยากยาก บ่เรียบจักเทื่อ แล้วน้ำเฮ็ดที่รีดนี่ค่อนข้างสูง เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆบ่เห็น ก็สิว่าน้ำเฮ็ดหยังจั่งเว้า คือบ่เห็นว่าเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ น้ำรีดผ้าเด้อค่ะ เพื่อนๆก็เป็นจั่งใดนะค่ะ ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วยัง โดนๆน้ำก็มาเฮ็ดวิดีโอเทื่ออยู่ดอกค่ะ โดนๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้ำก็จักสิเฮ็ดวิดีโอหยังเนาะ ตันแล้วน้ำก็ได้ ตามที่น้ำเห็นเพื่อนๆทาง Facebook เนาะค่ะ ทางเมืองไทย บอกว่าข้าวยากหมากแพง บอกว่าอยู่ยากเนาะค่ะเนาะ หาอยู่หากินยากเนาะค่ะ น้ำจะบอกว่าอยู่ฝรั่งเศสก็บ่ต่างกันเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำอยู่ฝรั่งเศสเด้อค่ะเพื่อนๆ อยู่ฝรั่งเศสก็บ่ต่างกันเนาะค่ะ คนตกงานก็หลายเนาะค่ะ คนตกงานก็หลาย แต่ก่อนน้ำเฮ็ดงานทำความสะอาดตามอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ ตามหม่องที่เขามาพักผ่อนจั่งซี้แหมค่ะ อพาร์ตเมนต์หม่องท่องเที่ยว ทุกมื้อนี้เนาะค่ะ หัวหน้างานนี่เขาเจ้าเป็นคนเฮ็ดเองเนาะค่ะ เพราะว่ามันคนมาพักก็น้อย ลูกค้าก็น้อย ร้านอาหารก็ปิดเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้เขาน่าจะเปิดแล้วล่ะค่ะ น่าจะเปิดได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นช่วงของซีซันการท่องเที่ยว เขาน่าจะให้เปิดได้แล้ว เพราะว่ามันปิดมาหลายเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ คนที่พวกที่เฮ็ดร้านอาหาร พวกที่เปิดร้านต่างๆเนาะค่ะ ก็เริ่มทยอยที่จะเปิดได้แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ถามว่าลูกค้ามันมีคือเก่าบ่ มันก็บ่มีคือเก่าเนาะค่ะ คนที่เปิดร้านเปิดหยังจั่งซี้ ค่าใช้จ่ายเขาเจ้าก็คือเก่าเนาะค่ะ เขาเจ้าก็มีค่าใช้จ่าย มีค่าเช่าร้าน น้ำบ่รู้ในส่วนนี้ก็รัฐบาลเขาซ่อยจั่งใดเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่รู้อีหลี บางคนปิดโตไปเลยเนาะค่ะเนาะ อย่างที่น้ำรู้จักเขาเจ้าก็ปิดร้านไปเลย ร้านอาหารเอเชียเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ปิดไปเลย บ่เฮ็ดต่อ เพราะว่าเฮ็ดต่อบ่ไหว มันบ่มีลูกค้า มันบ่มีลูกค้า แต่ค่าใช้จ่ายเรามันยังคงที่เนาะค่ะเนาะ ค่าใช้จ่ายค่าร้าน หมายถึงว่าค่าเช่าร้านเนาะค่ะ ค่าเช่าร้านมันก็ยังมีคือเก่า อันนี้เอาก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ น้ำเองถือว่ามีผลกระทบบ่ ก็ถือว่ามีผลกระทบอยู่ค่ะ เพราะว่าปีนี้น้ำบ่มีงานเนาะค่ะ ปีนี้น้ำบ่มีงาน ปีนี้น้ำบ่มีงานที่จะออกไปทำความสะอาดตามอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะเนาะ เนื่องจากลูกค้าค่อนข้างน้อย แต่ถามว่า ตามที่น้ำเคย ปีที่แล้วน้ำรับงานกับเอเจนซี่เนาะค่ะ แต่ว่าเอเจนซี่เขาเจ้าก็ยังมีเบอร์น้ำอยู่ เขาเจ้าก็ส่งงานมาเรื่อยๆอยู่ งานที่พวกทำความสะอาด เขาเจ้าก็ส่งมาในเบอร์น้ำเรื่อยๆ เบอร์ทุกคนที่ทำงานกับเอเจนซี่เนาะค่ะเนาะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ เขาจะส่งให้กับทุกคนเนาะค่ะ บ่ว่าคุณจะเป็นกรรมกร เป็นช่าง เป็นคนทาสี เป็นคนทำความสะอาด เป็นคนรีดผ้า เป็นคนอิหยังก็ซ่าง แล้วเขาจะส่งให้กับทุกคนเนาะค่ะ ถ้าเขามีงานปุ๊บก็คือว่าเขาต้องการคนทำความสะอาดหม่องนั้นหม่องนี้ วันเสาร์จั่งซี้นะ ส่วนมากก็สิมีแต่วันเสาร์เนาะค่ะ น้ำก็บ่ไปจักหม่องเนาะค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์น้ำก็บ่ไปจักหม่อง เพราะว่าสามีน้ำลาวบ่ให้น้ำรับวันเสาร์เนาะค่ะ ยกเว้นจำเป็นอีหลีเนาะค่ะเนาะ ยกเว้นจำเป็นอีหลี สามีน้ำถึงจะให้รับ หรือกับคนที่น้ำเคยเฮ็ดงานกับ ปีที่แล้วน้ำรับงานกับเอเจนซี่ แต่ว่าเป็นคนที่เขาหาคนตามเอเจนซี่นะแม่ค่ะ เป็นที่น้ำเฮ็ด ปีที่แล้วน้ำเฮ็ดค่อนข้างหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำเฮ็ดค่อนข้างหลาย ปีนี้เขาเจ้าก็ติดต่อน้ำมาก่อน เขาเจ้าติดต่อน้ำมาก่อนว่าน้ำนี่รับเฮ็ดงานคือเก่าบ่ น้ำเลยบอกว่าน้ำบ่ได้รับเนาะค่ะ ถ้าน้ำรับเฮ็ดงานนี่ เขาถามน้ำก่อน แล้วเขาก็อาจจะไป ถ้าน้ำบอกว่าน้ำรับ เขาเจ้าจะไปติดต่อกับเอเจนซี่ แล้วก็เฮ็ดสัญญามาให้น้ำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเขาฟิกซ์โตคนก็คือว่าถ้าเขาถามน้ำก็คือเขาต้องการน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ปฏิเสธไปเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเสียดายบ่ ก็เสียดายอยู่ค่ะ เพราะว่านายจ้างคนนี้เป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้หญิงที่ เป็นคนที่บ่ซีเรียสน่ะ เป็นคนที่บ่ซีเรียส เฮ็ดงานให้เฮาก็สบายใจ เพิ่นก็สบายใจ เฮาก็เฮ็ดงานให้เพิ่นดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สบายใจ แต่ว่าน้ำก็ปฏิเสธไปเนาะค่ะ ปฏิเสธไป เนื่องจากส่วนมากงานทำความสะอาดพวกนี้มันจะเฮ็ดเสาร์อาทิตย์จะเป็นส่วนมากเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยปฏิเสธ ถามว่าน้ำคิดที่จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ คิดอยู่ค่ะ คิดสองสามอย่างว่าอยากเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ ณ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำต้องบอกว่า ณ ตอนนี้ เพราะว่าน้ำเป็นคนที่ สนใจอิหยังที่เราสนใจบ่ค่อยโดนเนาะค่ะเนาะ เราอยากเปลี่ยน แต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่ในใจน้ำที่ว่าน้ำอยากเฮ็ดตลอดเวลาก็คือการรีดผ้าเนาะค่ะ การรีดผ้า คือเขาเจ้ามาส่งจั่งซี้นะ เขาเจ้ามาส่งแล้วก็เฮาก็รีดผ้าให้เขาจั่งซี้นะ บ่แม่นผ้าพวกราคาแพงๆเนาะค่ะ ผ้าที่เฮาใช้ในชีวิตประจำวัน ผ้าราคาแพงๆนี่น้ำบ่ค่อยอยากรับเนาะ แล้วเฮ็ดบ่ถูกใจเขา อยากรับแล้วเฮาก็เอาราคาที่มันบ่แพงที่เฮาสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เนาะค่ะเนาะ แต่ถามว่าพวกนี้เฮาต้องมีใบอนุญาตบ่เนาะค่ะ เฮาต้องมีใบอนุญาตเนาะค่ะเนาะ น่าจะเป็น auto-entrepreneur เนาะค่ะ เฮ็ดงานคนเดียว เฮ็ดงานอยู่บ้าน หรือสามารถที่จะออกไปรับงานได้เนาะค่ะ คือไปทำความสะอาดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้องเฮ็ดผู้เดียวเด้อค่ะ จะบ่มีคนซอยเฮาเด้ Auto-entrepreneur เฮาก็เสียภาษี 15% เนาะค่ะ จากรายได้ที่เฮา declare ก็คือรายได้ที่เฮา declare ก็คือการ declare คืออิหยังเพื่อนๆ declare ก็คือที่เฮาเสียค่าใช้จ่ายไปเนาะค่ะเนาะ declare ก็คือเฮามีเงินเท่าใด เฮาได้เงินเท่าใด บ่แม่น เฮามีรายได้เท่าใดนั่นล่ะค่ะ ต่อปี ต่อเดือน อันนี้มันเป็นต่อเดือนเนาะค่ะเนาะ น่าจะทุกเดือนหรือน่าจะทุก 3 เดือน น้ำก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ อ่ะ แล้วก็อย่างแรกนะคะ อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งก็คือการรีดผ้าและไปทำความสะอาดบ้านลูกค้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสิ่งที่น้ำอยากเฮ็ดก็คือน้ำต้องไปเปิด <coughs> เขาเอิ้นว่า auto-entrepreneur เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะไปรับงานแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้ำอยากเฮ็ดก็คือการเฮ็ดรถ <coughs> เขาเอิ้นรถทรัค ฟู้ดทรัคเนาะค่ะเนาะ ก็คือการเปิดร้านอาหารที่เป็นแบบว่ารถเคลื่อนที่เนาะค่ะ น้ำอาจจะบ่ได้เคลื่อนที่ น้ำอาจจะไปตั้งไว้หม่องใดหม่องหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดอาหาร บ่แม่นเฮ็ดอาหารตามสั่งเนาะค่ะ เฮ็ดอาหารที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดอาหารไว้แล้ว แล้วก็เฮาก็ตักคือข้าวแกงซี้แหมค่ะ น้ำเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าการที่เฮาเฮ็ดแบบอาหารตามสั่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาหารที่แบบข้าวแกงซี้ เฮาสามารถที่จะตักให้ลูกค้าได้เลย ลูกค้าบ่ต้องรอเนาะค่ะเนาะ รอบ่แค่กี่นาทีจั่งซี้นะ แล้วเฮาก็เฮ็ด ตลอดจั่งซี้นะ เฮาก็จะรู้ว่าเฮาจะเฮ็ดอาหารอิหยัง เฮาจะรู้ว่า ลูกค้าจะรู้ว่าเฮามีอาหารแบบนี้เด้อ ขายตลอดจั่งซี้นะ มีอาหารแบบนี้ขายตลอดเวลา สามารถที่จะมาซื้อได้แบบรวดเร็ว บ่ต้องรอจั่งซี้นะค่ะ แม่ค่ะ คือเวลาไปอาหารตามสั่งอิหยังก็แล้วแต่นี่มันรอโดนเด้อค่ะ แม่นอาหารไทยก็ซ่าง มันรอโดนเด้อค่ะ อันนี้เฮาตักปึ๊บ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  ลูกค้าได้เอาไปกินจั่งซี้นะ น้ำอยากเฮ็ดอันนี้หลายหลาย น้ำอยากเฮ็ดแบบนี้นำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ถามว่ามันต้องเฮ็ดใบอนุญาตแบบใด ต้องเป็นใบอนุญาตที่ต้องมีการอบรมเด้อค่ะ อันแบบนี้น่าจะ 2 ถึง 3 มื้อเนาะค่ะ ต้องไปติดต่อทาง ไปทำ ต้องติดต่อนำ น้ำเคยศึกษาไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าน้ำบ่ทันได้เฮ็ด เคยศึกษาไว้แต่บ่ทันได้เฮ็ด น่าจะมีค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ น่าจะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีการอบรมพร้อมเนาะค่ะเนาะ อบรมน่าจะบ่โดนดอกค่ะ อบรมเกี่ยวกับการเก็บอาหาร การอุณหภูมิ พวกห้องครัวเราต้องเฮ็ดสูงจากพื้นจักเมตรจั่งซี้นะแม่ค่ะ น่าจะเป็นพวกจั่งซี้ล่ะ เนี่ย มีสองอย่างที่น้ำอยากเฮ็ด ณ ตอนนี้เนาะค่ะ <laughs> ที่เฮาคิดว่าน้ำจะเฮ็ดได้นะคะเนาะ ตอนแรกนี่แพลนกับสามีไว้เนาะค่ะ กับคุณเหม่งว่าอยากได้ลูกเนาะค่ะ ปีนี้แหละค่ะว่าอยากได้ลูก จะเอาลูกอีกจักคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปเอามาก็ยกเลิกเนาะค่ะเนาะ ยกเลิกความคิด เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้ว สามีบอกว่าเดี๋ยวเฮาเกษียณไปลูกบ่ทันได้ใหญ่ เฮาก็ต้องมานั่งเลี้ยงลูกอีก ก็เลยบ่เอาเนาะค่ะเนาะ น้ำนี่ก็อยากได้อยู่ ถ้าน้ำอายุน้อยกว่านี้เนาะค่ะ น้ำจะเอาอยู่ ถ้าน้ำอายุจัก 30 บ่เกิน 30 35 บ่เกิน 35 จั่งซี้ น้ำสิเอาอยู่ค่ะ สิเอาแบบบ่ต้องคิดนะ อันนี้เฮา 43 44 แล้วเนาะ 43 44 เออ แม่น น้ำอายุ 43 จะย่าง 44 เนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยบ่เอาดีกว่า เอาสองคนก็พอเนาะค่ะเนาะ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็พอ น้ำเห็นคนที่เขามีครอบครัวใหญ่ๆจั่งซี้ น้ำก็อิจฉาอิจฉาเด้ น้ำอยากได้ จริงๆ อยากได้ลูกจักสี่คน ห้าคนจั่งซี้แหมค่ะ อยากได้เด้ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ เฮามีลูกตอนเฒ่า สามีน้ำอายุ 40 เนาะค่ะเนาะ จะย่าง 41 ละค่ะ 41 เดือนตุลานี่ล่ะ น้ำแก่กว่าสามีเด้อเพื่อนๆ น้ำแก่กว่าสามี 2 ปี เพราะฉะนั้นก็เลย เอ้า บ่เอาละ ที่หย่าก็ 10 ปีแล้วเนาะค่ะ 10 ปีเดือนตุลานี่ล่ะ โนเอะก็ 7 ปี เอา ต่างมาคุยกับเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ก็จักจะเฮ็ดวิดีโอหยังให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง ก็ต่างมาคุยกันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมง 23 นาทีละ น้ำก็เสร็จจากนี้น้ำก็จะไปเฮ็ด ทาแลกเกอร์เรือเนาะค่ะ ทาแลกเกอร์เรือเสร็จ เบิ่งก่อนว่าน้ำสิพาลูกออกไปข้างนอกได้บ่ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้มันสิเป็นจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกเนาะค่ะเนาะ น้ำไปเฮ็ดงานก็ไปแบบฝนตกเนาะค่ะเนาะ อ้าว แล้วจั่งรอเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าน้ำจะไปทาสีเรือหรือจั่งใดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดน้ำก็สิขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะ แล้วก็น้ำก็ขอให้เพื่อนๆ รักษาสุขภาพ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย